รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยทอทอบหร,ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวะศึกษากระทรวงศึกษาธิการบริษัทกนกโปรดักต์กจำกัดบริษัทบุษารษาคำกรุ๊ปจำกัดเสนอรายการเกษตรบันเทิงตอนเคฟาร์ม ผมดรสุประชัยศีลาเป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์อาชีวศึกษาเกษตรของธารัฐมนตรีดร์คุณหญิงกาัลยาสุพลพนิ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรเป็นอาชีพหลักนะครับซึ่งเรามีนโยบายในเรื่องของการที่จะทําให้ประเทศไทยเป็นขั้วโลกนั้นเป้าหมายในส่วนของเกษตรกรที่เดาวจัดการมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในส่วนของเกษตรกรในอนาคตซึ่งเราจะผลิตขึ้นมาตามกระบวนการในเรื่องของการจัดการศึกษานะครับ สำนักง,งานคณะกรรมการการช่วยเหลเนี่ยเรามีกรอบนโยบายในเรื่องของการผลิตและพัฒนากําลังคนเพื่อป้อนเข้าสู่ภาคแรงงานของประเทศเนี่ยอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ,รบทั้งกลุ่มท้งด้านอุตสาหกรรมกลุ่มเรื่องของธุรกิจบริการกลุ่มเรื่องของดิจิทัลแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของกลุ่มเกษตรสมัยใหม่ซึ่งเราจะดําเนินการนะครับซึ่งในในกรอบในเรื่องของการเกษตรในอนาคตซึ่งจะดําเนินการเนี่ยต้องเป็น เกษตรที่เน้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาดําเนินการนั่นมันถือว่าเราจะใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าให้ได้ผลผลิตที่เยอะดังนั้นการที่จะทําอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีใช้องค์ความรู้เข้ามาดําเนินการในเรื่องของของ,ของการพัฒนาผู้เรียนนะครับการพัฒนาผู้เรียนที่จะให้มีคุณภาพได้ก็ ต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการจักการศึกษาในกรอบที่อาชีวะดําเนินการก็คืออาชีวะยกกาลังสองในเรื่องของการการเรียนเกษตรในปัจจุบันเนี่ยเราเรียนโดยใช้เทคโนโลยีนะครับซึ่งกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเรามีฐานในเรื่องของการเรียนที่ที่มีฐานที่ทันสมัยนะครับไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการจับจอบไปขุดดินเลยจับมีดไปถางป่าเหมือนอย่างที่หลายคนเข้าใจอย่างนั้นแต่ว่าเป็นเรื่องของการเรียน พื้นฐานในเรื่องของการประกอบอาชีพที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ,รบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์น้ําวิเคราะห์ดินแม้กระทั่งเรื่องของการเลี้ยงดูแลทําประกอบทําเรื่องของอาหารสัตว์นะครับ,รบอย่างนี้ต้งต้องใช้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คือต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็นเครื่องทุแรงนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิตให้ได้มากขึ้นครับ รัฐมนตรีดรคุณหญิงกาลยาสุบลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการทานรับผิดชอบหน่วยงานสําคัญสําคัญในกระทรวงศึกษาธิการจํานวน8หน่วยงานหนึ่งในหน่วยงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นหน่วยงานอาชีวศึกษาเกษตรหน่วยงานนี้มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงรวมทั้งที่่สิ้น47แห่งในขณะที่มีการจัดกระบวนการาการศึกษาในหน่วยงานนี้ ยังมีองค์กรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งมีชื่อย่อว่าอ,อกกทชื่อเต็มคือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชาสุดาสยามบรมราชากุมารีอ,อกกทที่ว่านี้มีทั้งสิ้น52หน่วยทั่วทั้งประเทศ43แห่งอยู่ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี 4แห่งอยู่ในวิทยาลัยประมงและอีก5แห่งอยู่ในวิทยาลัยต่างๆในสังกัดสำนักง,งานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเฉพาะวิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงหลายแห่งมีอายุการทำงานมากกว่า40ปีหลายแห่งมีอายุงานมากกว่า7 0ปีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาวิทยาลัยเหล่านี้สร้างกเกษตรกรไทย สร้างผู้ประกอบการภาคการเกษตรในขณะเดียวกันก็สร้างนักวิชาการเกษตรทั่วทั้งประเทศมาแล้วไม่น้อยกว่า2ล้านคนเ i̇şte. ม <S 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 himself, ื่อคุณหญิงดรกัลยาสุบรญพนธุ์ิตมารับผิดชอบงานในกระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบงานอาชีวศึกษาเกษตรผมเข้าไปดูในเนื้องานเนื้องานเหล่านี้เป็นเนื้องานที่มีที่มาที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่มาที่ผมอยากจะกราบเรียน นั่นคือที่มาของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาภาคเกษตรอาจจะกล่าวโดยใช้คำย่อๆว่าเป็นการพัฒนาภาคเกษตรด้วยกษัตริย์ของไทยหรือดรคุณหญิงกัลยาสุบนพานิชได้กรุณามากได้ให้ถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำสรุปความว่าเกษตรกษัตริย์ไทยคำคำนี้จึงเป็นที่มาของการดำเนินรายการ ที่ท่านกำลังจะได้รับชมนับจากนี้ไปนั่นคือรายการ K-Farm K, K ในใจของท่านอาจจะหมายถึง King Farm หรืออาจจะหมายถึงเกษตรฟาร์มแต่เอาละนี่คือที่มาของรายการของเราท่านจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่พวกเราตั้งใจนำมากราบเรียนท่านให้เห็นถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาภาคเกษตรให้เป็นลำดับลำดับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพัฒนาการของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงเหล่านี้คือที่มาที่เคฟาร์มอยากจะกราบเรียนนำเสนอต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ว่ารายการเคฟาร์มนับหนึ่งจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อภาคเกษตรไทย ขยายโรงเรียนผสมวิสามันเกษตรกรรมเนี่ยขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับก็มีที่มาเป็นหลักใหญ่ๆอยู่ในคณะนี้ในภายหลังก็คือแม่โจ้โจซึ่งเป็นมหา,าวิทยาลัยแม่โจในปัจจุบันบและแม่โจเองก็ได้แตกหนออเจริญเติบโตเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร<ห>นะครับเป็นแห่งแรกไหมจ๊ะเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นการจำเพาะเจาะจง เรื่องของการเกษตรเป็นแห่งโดยเฉพาะเองโดยเฉพาะทึ่งเรื่องนี้เป็นไฮไลท์สำคัญสําหรับการศึกษาเกษตรของประเทศไทยซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวกับแม่โจ้เนี่ยแม่โจ้เป็นจุดกําเนิดให้เกิดมหาัยเกษตรศาสตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้นเก้ารัชกาลที่9ครับเสด็จทอดพระเนตรกิจกรรมฟิวเจอร์ฟาร์มเมอร์ออฟไทยแลนด์คือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยครับที่แม่โจ้เมื่อพศ2 5 1 6 1 6 นี่คือพร่มหากรุณาที่คุณจากสถาบันพระมหาศักดิ์ครั้งแรกต่อการอาชีวศาเกษตรต่อ Future Farmer of Thailand หรืออกทหรืออกทอันนี้2 5 1 6ที่ผมต้องย้อนเพราะว่าประวัติการอาชีวศาเกษตรและความเป็นมาขององค์กรนี้ับซ้อนกันอยู่มีการจัดการประชุมวิชาการจัดตั้งองค์กรอยู่ในวิยาลัยเกษตรทั่วประเทศนะครับมีการประชุมวิชาการระดับชาติมาถึงปัจจุบัน41ครั้งในครั้งที่8 ที่จัดที่วิเลยเกษตรกรรมนครสวรรค์ล้นเก้ารัชการที่สิบถึงขณะดํารงพระศิริยยศเป็นสยามกุฎราชกุมารเสด็จเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติให้เป็นครั้งที่8เนาะครั้งที่8ครับแล้วครั้งที่9ครั้งที่10ก็ยังโปรดเกล้าให้ผู้แทนของพระองค์เสด็จเป็นผู้แทนไปเปิดการประชุมวิชาการ 9, ให้แก่สมาชิกขององค์การเกษตรกรแนวคตอีกสองครั้งจนมาถึงครั้งที่11ก็มีการทูลเชิญสมเด็จ ประเทศพระราชาสุดาสยามรุมราชบุมารีในขณะนั้นในขณะนั้นเสด็จก็พระองค์ก็เสด็จเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติมาตั้งแต่ครั้งที่11จนถึงปัจจุบันครั้งที่41ต่อเนื่องทุกปีมิได้ว่างเว้นเลย30ปีต่อเนื่องมิได้ว่างเว้นเลยทุกปีต่อเนื่องนี่ก็คือเป็นพระมหากรุณาที่คุณ การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปธัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเราเรียกชื่อยอดสั้นๆว่าอกทอกทเป็นองค์การที่จัดตั้งขึ้นในสถานศึกษาที่มีการจัดกาเรียนการสอนทางด้านการเกษตรนะครับ,รบซึ่งปัจจุบันก็อยู่ภายใต้สำนักง,งานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งมีทั้งหมดตอนนี้มี52แห่ง ทั่วประเทศหลักการก็คือว่าเป็นองค์การของสมาชิกทำโดยเพื่อทำโดยสมาชิกและก็เพื่อสมาชิก<ม>แล้วก็มีคณะกรรมการที่เราเรียกว่าคณะกรรมการอำนวยการ,รก็ประกอบไปด้วยครูอาจารย์ผู้บริหารเนี่ยจะค,คอยกำกับคอยแนะนำคอยช่วยเหลือคอยควบคุมให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของอกทรครับผมนะครับซึ่งวัตถุประสงค์อกรอเนี่ยมีอยู่3 3ประการ3ข้อค1ครับ,รบประการที่1ก็คือว่าเพื่อที่จะสร้าง คุณภาพและสร้างความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพนั่นก็หมายค,ความว่าวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศเนี่ยมีวิชาชีพที่เปิดในการเรียนการสอนเนี่ยหลายผาแผนกวิชาเช่นทางด้านพืชศาสตร์สัตวศาสาตร์ประมงอุตสาหากรรมเกษตรช่างเกษตรอะไรเป็นต้นเนี่ยคือพัฒนาความเป็นเลิศพัฒนาคุณภาพอของทักษะพวกนี้ประการที่สองก็คือ,อเรื่องของการพัฒนาความเป็นผนู้นําและ อยู่ในสังคมแบบมีความสุขนั่นก็หมายความว่านักเรียนเกษตรทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้นําที่จะออกไปสู่ชุมชนนําทางด้านการเกษตรสมัยใหม่ที่จะออกไปต่อยอดการพัฒนาอาชีพทางด้านนี้ให้เกิดความ็นเลิศใน,นอนาคตครับผมและประการสุดท้ายของวัตถุประสงค์อกทก็คือว่าให้เป็นพัฒนาสมาชิกให้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติภายใต้ระบบ การปกครองแบบระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระรบรมมุขแต่สามข้อนี้เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ๆซึ่งภายใต้คํำขวัญที่มวลสมาชิกได้ยึดถือมาตลอดก็คืออ,อกทอรวมพลังสร้างชาติเราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัดกับ,รบเราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษาหาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนาและใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคมนั่นก็หมายความว่า เราจัดการเรียนการสอนอาชีวเกษตรเนี่ยให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริงรทําจริงรเพื่อเขาจะได้เกิดทักษะแล้วก็เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ในท้องถิ่นในสังคมจริงรรแล้วก็จะเกิดความมั่นใจในการที่จะไปพัฒนาอาชีพเขาในอนาคตที่เขาจะออกไปประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร,กรจริงๆในอนาคตคคอันเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความท้าทายของสํานักงานคณะกร,รรมการการอาชีวศึกษาที่จะผลิต นักเรียนรุ่นใหม่ที่จะไปตอบโจทย์สมาร์ทฟาร์มเมอร์รหรือว่าที่เราเรียกว่าเกษตรกรปาดเปลี่ยงอะไรก็ตามการจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้เนี่ยภายใต้มอตโต้ภายใต้คำขวัญอย่างนี้มันจะไปตอบโจทย์นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ20ปีก็ว่าจะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในชาติฉบับที่2แล้วก็นโยบายโดยเฉพาะคุณหญิงกระยาสุพลานิชย์ที่เป็น พ่วกับดูแลอาชีวเกษตรเนี่ยก็จะใช้ไซเทคโนโลยีแอนด์อินโนวชันที่ท่านจะมักจะพูดเสมอว่าสติเตส S T I เข้ามาประยุกต์ใช้มาบูรณาการเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ต่อยอดเพื่อจะให้นักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนเกษตรที่จะไปตอบโจทย์ต่อการพัฒหาประเทศซึ่งผมคิดว่าตอนปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ปัจจุบันตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยมีรากเง่ามีรากฐาน การประกอบอา,อาชีพเกษตรมายาวนานเนื่องจากว่ามีภูม,มิประเทศหรือมีภูมิอากาศอะไรต่างๆที่เอือ้ออำนวยต่อการผลิตทางด้านการเกษตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการที่จะตอบโจทย์เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าสู่อาชีพอย่างมีความภาคภูมิใจโครงการนี้ผมคิดว่าเป็นโครงการที่จะผลิตนักเรียนอาชีวะเกษตรยุคใหม่เพื่อจะไปตอบโจทย์ต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต วันนี้กนกโปรโดักจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการรดน้ำที่เหมาะกับพืชประเภทที่ต้องการให้น้ำให้ปุ๋ยทางใบนั่นคือหัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรหัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรมีหลากหลายแบบให้เลือกใช้มีทั้งแบบหัวพ่นทางเดียวหัวพ่นสี่ทางแบบปรับระดับน้ำได้และปิดน้ำได้ด้วย ลักษณะการทำงานของหัวพ่นหมอกจะให้น้ำในแบบฟุ้งกระจายเป็นฝอยซึ่งเป็นข้อดีคือจะไม่ทำให้ใบของพืชช้ำเหมาะอย่างยิ่งกับพืชที่ต้องการใช้น้ำทางใบเช่นกล้วยไม้ผักไฮโดโปรนิกการรดน้ำในโรงเพาะเห็ดหรือการให้ปุ๋ยพืชในโรงเพาะชำเป็นต้นนอกจากนี้หัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้ลดความร้อนในบ้านและโรงเรือน ใช้จับฝุ่นละอองในอากาศและช่วยสร้างบรรยากาศให้สวนในบ้านของคุณเกิดความร่มรื่นสวยงามได้อีกด้วยหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานหรือการติดตั้งอุปกรณ์หัวพ่นหมอกเพื่อการเกษตรสามารถโทรสอบถามเพื่อขอรับคำแนะนำจากเรากนกโปรดักได้ที่เบอร์02 451 11 11